สวัสดีครับ สวนบุญยนุชครับผม สวนบุญยนุช ก็มาวันนี้ก็จะมาถ่าย ทำเรื่องกับมะละกอ มะละกอพันธุ์เรดเลดี้ ครับผม ข้างล่างนี้ก็ทยอยติดลูก ส่วนด้านบนเป็นดอก อ่าเป็นดอก ก็เริ่มทยอยติดดอก ข้างด้านบน ก็ทยอยเริ่มเริ่มทยอยติดดอกส่วนด้านล่างนี่ก็เริ่มเริ่มติดลูก นี่มะละกอสามเดือนครึ่งครับ ของพันธุ์เรดเลดี้ อ่าประมาณนี้ครับ โดยรวมๆแล้วนี่ดูจากในสวนของผมนี่ก็ การติดลูกก็อยู่ประมาณ อืมจากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของการเริ่มทยอยติดลูก อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมะละกอ ของที่สวนของผม อ่า เริ่มทยอยติดลูก วัน สิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกัน นี่ครับ ปลูกได้ประมาณสามเดือนครึ่ง ก็ประมาณนี้ <coughs> นี่ครับ ทยอย ทยอยติดลูก ครับเริ่มทยอยติดลูก สัก สิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกัน ส่วนด้านบน ก็ ทยอยติดดอกไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับจะให้มาดูต้นนี้ ดูความดกของต้นนี้ครับ อ่าไว้ตรงตรงด้านล่าง มะละกอ มะละกอสามเดือนครึ่ง อ่าดูนี่ครับ มะละกอสามเดือนครึ่ง นี่ เริ่มทยอยติดลูก ประมาณสักอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ของมะละกอทั้งหมดที่มีอยู่ ห้าสิบต้น ก็เริ่มทยอยติดลูกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ นี่ด้านล่าง นี่ด้านบนเป็นดอก เริ่มทยอยติดดอก ผมจะให้ดู ร่องรอย ของการร่วงของลูกของเขา นี่ครับ อ่า นี่ครับ ร่วงเพราะอะไร เพราะอำเภอโคกเจริญร้อนมากนะครับสี่สิบกว่าองศานะครับเดือนมีนาเมษา กลางเดือนกุมภาเริ่มมาถึงมีนาเมษาร้อนมากๆสี่สิบกว่าองศา ติดลูกแต่ก็ร่วงได้ฮะ อ่าติดลูกแต่ก็ร่วงได้ ร้อนมากๆพี่ๆครับร้อนมากๆมะละกอเลยออกมาแบบนี้ ออกมาประมาณนี้ ก็เริ่มติดก็ประมาณ สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ของโดยโดยรวม นี่ฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ นี่ทั้งหมดที่ผมปลูกเอาไว้เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อ ของพี่ปีชานะ ผมสั่งพันธุ์ ต้นเนื้อเยื่อมาจากของพี่ปีชา ที่พี่เขาเป็นสอทอหรือเปล่าอยู่ที่จังหวัดสงขลา พันธุ์นี้มาไกลมากนะจังหวัดสงขลาอ่าผมสั่งต้นพันธุ์จากพี่เขา ซึ่งเป็นต้นพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อ เอามาปลูกไว้ที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี นี่ครับ ก็เริ่มทยอยติดลูกก็น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของมะละกอทั้งหมดทั้งสวนนะ นี่ครับ อ่านี่ครับประมาณนี้ ผมจะให้ดู ว่าเขาติดลูกแล้วเขาร่วงได้ไง นี่ครับ อ่าติดลูกร่วงได้ไงนี่ครับ อ่าร่วงได้ไง มันร้อนครับลพบุรีร้อนมาก อำเภอโคกเจริญร้อนมากๆเลยครับ สี่สิบกว่าองศาไม่ร่วงได้ไงครับ นี่ครับ ติดลูกลูกได้ก็ร่วงได้ครับผม เพราะอากาศร้อนมาก นะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ผมลางานมาอ่าไม่ได้ลางานครับหยุดยาวห้าวัน ก็วันนี้ก็จะมา ฉีดฮอร์โมน เร่งดอก ขั้วเหนียว ให้เขาประมาณเย็นๆครับตอนช่วงนี้ที่ผมถ่ายทำนี้ประมาณ อ่าสิบเอ็ดโมงครึ่ง ของลพบุรีครับนี่ครับอากาศ อ่าประมาณนี้ครับ สิบเอ็ดโมงครึ่ง อยู่ประมาณนี้ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสวนเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสวนเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม อ่า ฮะแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับ